เอาแม่งผิด เฟล แอปเดียวอุ้ยผิดไปตามไปเอาตำนานอะไรไม่รู้ เอามานะ ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง ดึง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  มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเตือนเธอ ชาเธอเดินมาจนท้อไม่เหมือนจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมถ้าเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น ยังทำใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันเป็นอะไรเทพิษ แต่ฉันเองที่หลงทางชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน อกโลกทุกวันเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงนั้นแบบว่าจะเดินใจใจใจ ให้ถึงที่ ดึง เดินต่อช้าช้าไม่อยากปล่อยฟันให้มันหลุดมือที่ฟังให้ฉันเดินต่อกันคือความเชื่อเท่านั้นเราวันยังดีกันใจจะได้สร้างรังข้างกันกัน แต่ถ้าไปตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดไม่ว่าใจมันจะถูกหรือผิด แต่ชอบเธอสุดหัวใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน อกโลกคุกความเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไกลก็ไปไกล ให้ถึง ที่สุดทางมันจะไม่คุ้มแต่ทางเจ้าดีอย่างน้อยได้จดจำบางครั้ง เคยกล้าไปแต่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป เด้อ ชื่อ ฉันท้อแท้กับเจมดีวางงังแม้พลาดพลังสักกี่ครั้งยังมันไปแม้ฉันจังไปยังคงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงให้ใจแม้ท้อแท้สักกี่กี่หวังแม้พลาดพลังสักเป็นจังกี่ครั้งไปไอ้เพราะฉันไม่ยังไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน โอกโลกทุกวันเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่ต่อไปก็ไปไกล ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มมันจะดีที่อย่างน้อยได้จดจำหนึ่งคำเคยคำกล้าวไปแต่คนได้เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดิน ต่อไป ฉันท้อแท้ก็เลยวิ่งยังใจชาติจังก็จะไปจังไปทานไปแม้ฉันจังก็จะไปทางไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม่ท้อแท้จะไปกี่ขีดหวังแม่ทอดครั้งจะไปจังจังไปแม่ฉันคงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ โอ้ โอ้ จบแล้ว เอ้ยอะไรวะ ฮะ จบแล้ว จบแล้ว เอาไปให้เลย อุ้ยเสียบูชิบหายเลย เฮ้ยขี้เฮ้ยเราปวดขี้วะ แป๊บเดี๋ยวขอก่อนเราขอทำโถส้วมขี้ก่อน แล้วบินทำไมเนาะเอาทำเดี๋ยวไปเอาของข้าวก่อน เฮ้ยเฮ้ยฮะหนูเนยรักโลกเราเห็นไอ้เขียวๆแล้วหนูเนยรักโลก เฮ้ยเขียวๆอยู่ข้างบนเราหนูเนย